ก็เข้าไปในรอบต่อไปแต่ถ้าใครอยู่ระดับที่สามระดับป่วยมีสิทธิ์ตกรอบมีสิทธิ์ตกรอบกลับบ้านแน่นอนไม่มีอะไรไม่มีอะไรแก้ตัวเลยเว้ยต้องไปแก้หน้ากับน้องเบสที่บ้านบอกว่าหายไม่ไหวจริงหายไม่ไหวจริงสามมังกรสามมังกรลงน้ำที่สามลงน้ำที่สามก็ไล่วิ่งมาไล่วิ่งมาดูมาเพชรดานคำเพชรดานคำจะทำไงจะทำยังไงอยู่ลงน้ำที่สี่เริ่มหายฉีกมาฉีกมาจะฉีกหนีพ้นหรือไม่พ้
จะพ้นหรือไม่พ้นก็ดูกันนะครับว่าทีมงานเจ้าแม่สีทองจากวัดทุ่งประชานาถนั่นก็คือพระครูวัชระประชานาถก็คือเพื่อนร่วมรุ่นเดียวกับผมเรียนจบปริญญาตรีเป็นอาจารย์หมอตลอดมหาวิทยาลัยสงฆ์นครพนมดูเที่ยวนี้เที่ยวนี้เท
น
ไม่ธรรมดานี่คือเพชรดานคำเพชรดานคำดีๆในจากบ้านท่าด่านเมืองไทยภูทองแขวงสวรรค์เมฆไทยและเสรีอะไรเสรีไล่ปีกำลังกับสาวปรากฏอดีตตำรวจทหารจากปากสองปลาวดูที่ว่าเที่ยวนี้ท่านพระครูวัชระประชานาถตกที่นั่งลำบากแล้วเว้ย
เอาละจะตกที่นั่งลำบากเลยคุณลงให้จบปริญญาตรีบอกว่ามาเป็นโฆษกวัดแล้วก็มาพาเรือเขามีนกเขาจังหวัดนครพนมกำลังบอกว่าเฮ้ยในการพาตอนนี้ลูกหลานชาวนครพนมมีมาพาด้วยหรือไม่เอาเลยต่างคนต่างไถต่างคนต่างสัตว์เจ้าแม่สีทองบอกว่าหายตัวเดียวตัวเดียวตัวนี้หันไม่ทันหันไม่ทันหันไม่ทันยังแอบเลยแอบเลยจะเข้า มาฟังบอกว่าอย่าเข้าไปเพราะว่ามีแต่งูดังแหงมีแต่งูดังแหงบอกว่าเที่ยวนี้สาวมังกรสาวมังกรเพชรตกดันกับจะแซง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 จะแม่สีทองตีแล้ว
หนีได้หนีไปหนีได้หนีไปหนีไม่ได้จะโดนฉันจะเดินเอาเลยเอาเลยต่างคนต่างซัดกันมาบอกว่าสบายสบายลองน้ำที่สองลองน้ำที่สามลองน้ำที่สี่บอกว่า two three four two three four นั่งไกลๆอาจารย์เก่งภาษาอังกฤษแล้วเว้ยเอาต่างคนต่างซัดกันมาโนเนีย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 ลองน้ำที่สองเรือดีเรือดีก็บนเจ้าแม่เจ้าแม่สีทองครับมาจากวัดทุ่งพัฒนาพัฒนาไม่ยอมไม่ยอมไม่ท้อมาเดินเจอกับสาวมังกรสาวมังกรสปลาวสปลาวแต่บอกว่าเรือดีมีคำหน้าว่าด่านบอกว่าด่านครับด่านครับเพชรด่านครับก็ไม่ยอมไม่ยอมไม่ท้อเนี่ยพยายามเปิดใบพายพยายามเปิดใบพายเที่ยวนี้เที่ยวนี้พายสามลำพายสามลำเอาสองลำเข้ารอบเอาแล้วเว้ยต่างคนต่างซัดกันมารีบตายมาฉีกหัวมันฉีกหัวมันครับลองน้ำที่สองลองน้ำที่สองไล่บนไม่มีลองน้ำที่สามเรือดีมีคำหน้าว่าชาวมังกรชาวมังกรบอกว่าชาวลาวหรือว่าสปลาวสปลาวภายในจะหนีจะหนีรอดปลอดภัยเมื่อเรือไทยเจ้าแม่เจ้าแม่สีทองเจ้าแม่สีทองก่อนได้จะแซงได้หรือไม่ได้
ได้หรือไม่ได้น้องน้ำสายตาตอนนี้ไล่บี้ขยี้ขึ้นมานั่นคือสาวมังกรสาวมังกรร่องน้ำที่สามกับร่องน้ำที่สี่นั่นคือเพชรดานคำเพชรดานคำมาเลยเพชรดานคำไม่ยอมไม่ยอมไล่ตะปบขึ้นมาแล้วไล่ตะปบขึ้นมาแล้วแต่ไม่ต้องไปลุ้นนั่นคือเจ้าแม่สีทองเจ้าแม่สีทองน่าจะไม่ทันครับมาดูในคู่นี้ไอ้คู่นี้เอากันได้เอากันได้เอากันถึงตายเอากันถึงตายหัวเลยมังกรมังกรกันดูที่ว่าต่างคนต่างคน
เอาแล้วครับบอกว่ารวมที่กันสุดท้ายไม่มีอะไรจะเสียครับเอาแล้ว1 2ก็รอบ1 2ก็รอบจะใส่กันจะไม่ไกลเพราะว่าเรือเราด้วยกันทั้งคู่สองเรามังกรทองมังกร มังกรบอกว่ามังกรมังกรด่านครับมังกรด่านครับมังกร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  สบายสบายครับเข้าเส้นชัย
เข้าเส้นชัย
เดี๋ยวรอผลครับเดี๋ยวรอผล นะครับก็ชื่นชมครับเจ้าแม่สีทองครับ นะฮะอาบน้ำแต่งตัวดูเพื่อนพายนะครับ แล้วคืนนี้เจอกันครับการไหลเรือไฟ นะครับวันนี้มีอะไรนะแต่พวกนี้รู้แน่ๆว่ามี นะครับ มนแคน
เดี๋ยวไอ้ เจ้าแม่สีทองเนี่ยเตรียมกับข้าวไว้ด้วยนะ
อ๋อแล้วก็ขอบคุณ นะครับ พลตำรวจเอกคุณฉันทิแก้วครับยังอยู่กับพวกเรานะทุกคนนะ
ลำนี้ตกรอบนะครับเจ้าแม่สีทอง
แต่บ้านนี้ นะครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ นะครับก็ถือว่าท่านเป็นรัฐมนตรีหลายกระทรวงครับ นะฮะ
ขออนุญาตไพศาล
ครับผม
ครับเรือในเที่ยวที่9รอบแก้ตัว มีเรือเข้าทำการแข่งขันอยู่3ลำ
ครับ
นั่นก็คือร่องน้ำที่2เจ้าแม่สีทอง ร่องน้ำที่3สาวมังกร ร่องน้ำที่4เพชรด่านคำ เรือที่เข้ามาเป็นอันดับหนึ่ง ได้แก่เรือสาวมังกร
อันดับหนึ่งชาวมังกรครับ
อันดับที่2เรือเพชรด่านคำ
2เพชรด่านคำ
เข้ามาเป็นที่ 3เรือเจ้าแม่สีทอง
3เจ้าแม่สีทองครับ
ครับพี่น้อง
นี่คือ เจ้าแม่สีทองครับ เรือลำนี้ ตกรอบและก็ กลับบ้านก่อนครับลำนี้
ผู้ชนะเลิศนี้ได้แก่สาวมังกรจากสวรรณเขตลาว